ปฏิบัติการเนี่ยเขาเรียกปฏิบัติการ ยี่สิบสาม พฤษภาวันพฤหัสนี้แหละ นะครับ ยี่สิบสาม พฤษภา เป็นวันที่จะเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวหรือเปล่าเด็ดพิชิตเพื่อจะสะเทือนรัฐบาลเปลี่ยนขั้วย้ายข้างกันหรือเปล่าเป็นการหวังสูงฮะ หวังเนี่ยสูงลงทุนต่ำแต่หวังสูงมาก นะหวังสูงเพื่อจะโค่นรัฐบาลถ้าโค่นรัฐบาลไม่ได้ก็จะเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี เปลี่ยนตัวยังไงฮะ ก็เขามองว่าเปลี่ยนตัวตามดิวไง ดิวเดิมทีก็คือจะให้ลุงตู่จากพรรครวมไทยสร้างชาติแต่บังเอิญลุงตู่เนี่ย ขึ้นไปรับตำแหน่งองคมนตรีซะแล้วได้รับการโปรดเกล้า เพราะฉะนั้น นะตำแหน่งนี้คนดิวเขาบอกว่าน่าจะยังอยู่กับพรรค รวมไทยสร้างชาติแม้ไม่ใช่ลุงตู่ ก็คือการไปมองโฟกัสที่พีรพันธ์ ก็จะทำยังไงก็แล้วแต่เพื่อจะให้ทางพรรค พรรคใหญ่อย่างพรรคเพื่อไทย ก็อักกระอ่วน คายตำแหน่งขึ้นมาแล้วยกตำแหน่งเก้าอี้นายกซึ่งจะอาจจะต้องโหวตใหม่ถ้าเกิดนะศาลรัฐธรรมนูญบ้าจี้ โหวตใหม่เพื่อจะดัน พีรพันธ์เป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่มันเหมือนว่าจะไม่ไม่เป็นไปไม่ได้แต่มันก็เป็นไปได้ ประเทศนี้มันเป็นอะไรไปได้ทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้น ปฏิบัติการ ยี่สิบสาม พฤษภาเนี่ย บางคนบอกว่าเฮ้ย คุณพงษ์นะ มันอาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ มันอาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ ฮะ เนื่องจากอะไรฮะ บางคนก็คิดว่าเป็นไปได้บางคนก็คิดว่าแหมมันไม่น่าจะเป็นไปได้ นะครับคือวันนี้เนี่ย ผมเล่า ผมเล่าก็แล้วกัน เขาบอกว่า เฮ้ยในวงสี่สิบสวเนี่ย นะมันมีก่อนที่จะมาร่วมลงชื่อสี่สิบสวเนี่ย นะคุยกันสักพักหนึ่งนะครับ นะ คุยกันสักพักหนึ่ง มีการ นะกรีดเลือดสาบานกันจริงเท็จไม่รู้นะ เขาบอกว่าสี่สิบสวเนี่ย มีการกรีดเลือดสาบานกันด้วย ห้ามแพร่งพรายไป ทุกวันนี้ยังไม่มีคนเห็นจดหมายนี้เลยว่า ในสี่สิบสวเนี่ยมีรายชื่ออะไรบ้าง ขนาดสวด้วยกันเนี่ยตัวตึงสามคนเนี่ยนะฮะ คืออาจารย์วันชัยสอนศิริ เสรีสุวรรณพานนท์ และที่ตัวตึงมากที่สุดคือเกียรติศักดิ์วัดบางคลานเนี่ยสวเกียรติศักดิ์เนี่ยทั้งสามคนยังไม่ได้ไปร่วมลงชื่อในสี่สิบคนนี้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยชื่อสี่สิบคนเนี่ย เฮ้ยตกลงมันสี่สิบคนจริงหรือเปล่า แล้วว่ากันว่ามีการกรีดเลือดสาบานกันด้วยว่าห้ามแพร่งพรายไปว่ามีใครไปร่วมลงชื่อ ว่าเขาจะกลัวอะไรกันนักหนาขนาดนั้น คือสิ่งที่ผมมองเนี่ยคือวันนี้มีรับลมคมใน นะฮะถ้าเป็นฟุตบอลก็คือส่งกองหลังส่งไปให้กองหน้ายิง นะกองหน้าก็รับลูกไปตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องเข้าใจนะ ศาลบ้านเราเนี่ยเป็นองค์กรอิสระเนี่ยมันอิสระแต่ชื่อปปชเนี่ยเป็นองค์กรอิสระแต่มันอิสระแต่ชื่อ เนี่ยมันตั้งแล้วดูดี ถ้าถ้าโอ้โหถ้าทำงานตามชื่อองค์กรแต่ละองค์กรเนี่ยนะ ประเทศไทยเจริญไปแล้ว นะฮะประเทศไทยเจริญไปแล้ว ในช่วงสุดท้ายเนี่ย นะในช่วงสุดท้ายที่ผมจะไลฟ์สดเนี่ยผมจะบอกว่าแต่ละฝ่ายเขามีไม้เด็ดยังไงบ้างเดี๋ยวจะเล่าช่วงท้ายแต่ช่วงนี้ พูดถึงเรื่อง ขบวนการหลังฉาก หลังฉากที่จัดฉากสี่สิบสวขึ้นมาเนี่ย สี่สิบสวไปร่วมลงชื่อเนี่ยโดยทางปฏิบัติเนี่ยสวตัวตึงเนี่ยมันต้องไปลงชื่อเขาด้วย วันชัยสอนสิริเสรีสุวรรณภานนท์เกียรติศักดิ์วัดบางคลานเนี่ย จริงๆเขาต้องรู้ว่าใครไปลงชื่อบ้างเขากลับไม่รู้แสดงว่าเรื่องนี้มันมีการ คุยกันในที่ลับพอสมควร ว่าถ้าเราเอา ตัวตึงๆนะไปยื่นเนี่ย ข้อมูลอาจจะแพร่งพรายก็เลยทำกันเงียบๆสี่สิบสวยื่นปั้งและณวันนี้เนี่ยกี่วันแล้วเนี่ย มันไม่เคยมีใครเห็น ว่าสี่สิบสวมีชื่อใครบ้างแปลกไหมล่ะ การยื่นปกติมันต้องเปิดเผย เขาว่ากันว่าที่ว่าเนี่ยกลืนไอ้กรีดเลือดเนี่ยมันน่าจะจริง เหตุผลที่ต้องมาถึงมือสี่สิบสวแม้กระแม้กระทั่งว่าสวพวกนี้เนี่ย พ้นจากวาระแล้วก็ตามเนี่ยเพราะใช้วิธีอื่นแล้วไม่ได้ผล ท่านท่านรู้สึกอย่างนั้นไหม เขาใช้วิธีปั่นข่าวต่างๆมาแล้วมันไม่ได้ผล นะฮะปั่นข่าวทักษิณไม่ติดคุกสักวันหนึ่ง นะฮะอยู่โรงพยาบาลจริงหรือเปล่าช่วงนั้นหรือนะ ไปอยู่คอนโด นะแถวไอคอนสยาม นะอย่างที่คุณวัชระเพชรทองออกออกมาเปิดเผย นะเล่นเรื่องทักษิณอ้าวปั่นปั่นจุดไม่ติดละ สองก็คือปั่นเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ต ทำเหมือนจะติดนะแต่ตอนนี้ดิจิตอลวอลเล็ตเดินทางมา จนจะถึง การลงทะเบียนของร้านค้าจนจะมาถึงประชาชนจะได้ตังค์ในช่วงไตรมาสที่สี่ นะจุดสองเรื่องนี้ไม่ติด นะแต่แต่รัฐบาลก็เหนื่อยกว่าจะเอาอยู่เนี่ย จุดเรื่องที่สามคือแลนบิด ไม่เอาแลนบิดไม่เอาการลงทุนต่างชาติเดี๋ยวเขาจะมาครอบ ทุนต่างชาติจะมาครอบที่ดินคนไทย อยู่พัฒนาประเทศไทยไปตั้งเก้าสิบเก้าปี นะปั่นที่สามเป็นเรื่องปั่นเรื่องข้าวสิบปี จนกระทั่งนะอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขออกมายืนยันว่าแลบกระทรวงสาธารณสุข พิสูจน์แล้วข้าวสิบปี นะคุณค่าสารอาหารอาจจะลดลง แต่เป็นข้าวที่กินได้เลยยุติดราม่าเพราะฉะนั้นปั่นมาตั้งแต่ดิจิตอลวอลเล็ตคุณทักษิณไม่ติดคุกสักวันหนึ่งแลนบิดข้าวสิบปี นะเอาไปขายใครได้ด้อยค่าข้าว เรื่องพวกนี้รัฐบาลแก้มาทีละเปราะละเปราะแต่กว่าจะผ่านไปเนี่ยก็สะบักสะบอมพอสมควร แต่เขาปั่นเพื่ออะไรฮะ นะ ปั่นเพื่อจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง โยนไปสักสิบเรื่องมันอาจจะติดสักเรื่องมันก็คุ้มค่าแล้ว แล้วที่ปั่นเนี่ยนะปั่นแบบที่เราคิดว่าเฮ้ยไอ้นี่ไม่น่าปั่นได้เอาคนแก่ ที่เป็นทหารผ่านศึกเอาคนแก่ฮะ เป็นทหารผ่านศึกสองสามร้อยคนเนี่ย โดยนำโดยเต้นะศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยเต้พระรามเจ็ดเนี่ย ตอนนี้เต้พระรามเจ็ดเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ไทยศรีวิไลแล้ว เขาอยู่พรรคประชาธิปัตย์ ก็คือคนขับเคลื่อนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคประชาธิปัตย์ อยู่เบื้องหลังส่วนหนึ่งเพราะว่าเต้นี่คือคนประชาธิปัตย์จะบอกไปนามในนามเคลื่อนส่วนตัวไม่ได้เพราะคุณเป็นนักการเมือง คุณย้ายจากหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลแล้วไปสังกัดเป็นสมาชิก พรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์ ขยับเขยื้อน เรื่องของทหารผ่านศึกเอาคนแก่บางคนยังถือไม้เท้ามาเลย มาเรียกร้องรัฐบาลเรื่องเงินผดุงเกียรติซึ่งเขาก็เดินตามกระบวนการปกติ เงินผดุงเกียรตินะครับทหารผ่านศึก สามพัน บาทต่อเดือน แต่เอาเรื่องการเมืองมาปน ในแถลงการของทหารผ่านศึกบอกว่า นะบอกว่าทหารผ่านศึก สามแสน กว่าคน นะมีการแถลงร่วมกันไม่ยอมรับการบริหารของรัฐบาลเศรษฐา ชี้บริหารประเทศสิ้นหวัง ไร้อนาคต นี่คือทหารผ่านศึกมันมาเกี่ยวอะไรกับการ นะการจัดตั้งรัฐบาลมาเกี่ยวอะไรกับการบริหารจัดการบ้านเมืองของรัฐบาลไม่เข้าใจ เอาคนแก่ทหารผ่านศึกแต่ละคนเนี่ยอายุไม่ใช่น้อยนะ มันต้องมีหกสิบห้าขึ้นน่ะเจ็ดสิบขึ้นน่ะนี่คือทหารผ่านศึก เอาทหารผ่านศึกมากดดันรัฐบาลซึ่งมันไม่เกี่ยวเขาพยายามจะปั่นทุกอย่างตอนเนี้ย ตอนเนี้ยผมบอกท่านท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฮะ ปฏิวัติไม่ได้แล้ว มีความพยายามปฏิวัติไหมมีความพยายาม สร้าง ไอ โอ สารพัด ไอ โอ ขึ้นมา เมื่อก่อนเนี่ย ไอ โอ บาง ไอ โอ แทบตายเลยนะ นะแทบจะไม่ได้มีกิจกรรมหลังๆโอปั่น ไอ โอ ขึ้นมา อย่างเพจบิ๊กแดงอ่ะเห็นไหม เพจบิ๊กแดงอภิรักษ์คงสมพงษ์อ่ะ นะปั่นขึ้นมานะอย่างงู้นอย่างนี้รัฐบาลไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลคือเป็นฝ่ายต่อต้านไปเลย ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยไอ้สี่สิบสวที่ยื่นมาเนี่ย เรายังไม่เคยเห็นรายชื่อว่าไอ้สี่สิบคนเนี่ยมันคือใครสวด้วยกันมันยังไม่เคยเห็นเลย นะตกลงว่าเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยมันเต้าข่าวกันมาหรือเปล่า สรุปสุดท้ายเมื่อวานที่ผมเปิดเผยอะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังไอ้สี่สิบสวเนี่ยคือไอ้สวทรงเอ ผมมีข้อมูลเพิ่มเติมมาหลังจากจัดรายการเมื่อวานนี้มีคนนะ นะเอ่อ โทรมาให้ข้อมูล บอกว่าสวทรงเอนะวันนี้มันไม่ใช่สวธรรมดานะแม้ว่าจะเป็นรักษาการเนี่ยสวทรงเออยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวสี่สิบสวนี้ทำไม ทำไมสวทรงเอจึงเป็นผู้มีอิทธิพลแล้วขับเคลื่อนเรื่องนี้สวทรงเอก็คนที่รบกับโรมไง รบกับโรมโรมเอามาแฉไงโรมก้าวไกลเอามาแฉไงสวทรงเอไปจับมือกับลูกเขยมินออนไลน์ ชัดเจนยังสวทรงเอ นะบ้านนะที่พำนงพำนักเนี่ยอยู่ใน จังหวัดชายแดนภาคเหนือ ไปจับมือกับลูกเขยมินออนไลน์ ผมไม่รู้ทำธุรกิจอะไร แต่มันไม่ใช่ธุรกิจสีขาว นะครับไม่น้ำมันเถื่อน ไม่บ่อน ไม่พนันออนไลน์ไม่ยาเสพติด มันก็เป็นอะไรที่มันแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็เป็นอะไรที่ พวกกลุ่มเสียประโยชน์มันรวมตัวกัน มันรวมตัวกันผ่านสวทรงเอเนี่ยแล้วสวทรงเอถึงส่งสัญญาณไปให้ดรเจต ออกมาขู่รัฐบาลที่ช่องไทยรัฐ นิวโชว์อ่ะจำได้ไหม ช่องไทยรัฐออนไลน์เนี่ย เอามาสัมภาษณ์ก็คืออะไรบอกผู้ใหญ่ดรเจตบอกว่าผู้ใหญ่สั่งมาผมรู้แล้วผู้ใหญ่ของดรเจตคือไอ้สวทรงเอนี่แหละ กระซิบมาว่าไม่ให้เงินดิจิตอลวอลเล็ตเกิดเพราะอะไรเพราะกลุ่มที่มารวมกันเนี่ยผมอนุมานได้ประมาณ สี่ห้า กลุ่มด้วยกัน เป็นกลุ่มที่แข็งแรงมากหนึ่งทุนพลังงานสีเทา น้ำมันเถื่อน นะฮะ ขนกันไปขนกันมากินค่าส่วนต่างเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้ทุนพลังงานเนี่ยตัวดีเลย นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่สีเทานะ ขนน้ำมันมันต้องสีดำเลยไอ้พวกนี้สีดำไม่ใช่เทา ทุนยาเสพติดฮะสวทรงเอทำไมไม่ได้จับมือคนไทยอ่ะ ไปจับมือกับลูกเขยมินออนไลน์อ่ะ มันมีธุรกิจอะไรอ่ะ แถวชายแดนไทยพม่าเนี่ย มันก็คือธุรกิจยาเสพติด โต๊ะบอล โต๊ะบอลนะบ่อนพนันโต๊ะบอลเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ นะเสียประโยชน์เสียประโยชน์จากดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งซึ่งผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่ง นะคร่าวๆสี่กลุ่มทุนพนันออนไลน์ ทุนพนันออนไลน์นี่มหาศาลมากนะ ทุนพนันออนไลน์เนี่ยวันนี้ที่ทุนพนันออนไลน์อยู่ได้ผมบอกให้ ต้องจ่ายผู้ใหญ่ที่ดูแล เกี่ยวกับนะ งานโซเชียลเนี่ย จ่ายผู้ใหญ่เว็บละ หนึ่งแสนบาท จ่ายผู้ใหญ่ หนึ่งแสนบาทเขาจะไปทำบริหารยังไงก็แล้วแต่ต่อเว็บต้องจ่าย หนึ่งแสนบาทต่อเดือน และกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่เสียประโยชน์ ชนชั้นสูง กลุ่มพวก elite elite นี่แหละ นะเสียผลประโยชน์จากรัฐบาลชุดนี้ นะครับทำให้เสียเครดิต คนหนึ่งนะกลุ่ม elite ที่จะเอามาล้มรัฐบาลเนี่ยคนหนึ่งก็คือ เป็นนายพล ที่ถูกลดยศ นะเป็นนายพลที่ถูกลดยศ นะกลุ่มชนชั้นสูง นะมี มีมีเชื้อมีตระกูลมีชาติตระกูล อีกคนหนึ่งเป็นลูกนายพลคนนี้สำคัญ สีกับลุงตู่คนนี้เป็นนายพลที่พ่อปฏิวัติแล้วรวย สี่พัน ล้าน มันถึงอยากปฏิวัติกันไง นะฮะ ผมออกชื่อไม่ได้ต้องขออภัยแต่ผมใบ้ให้ท่านรู้ว่าเป็นใครกันบิ๊กดอเนี่ย บิ๊กดอเด็กเนี่ย พ่อเคยปฏิวัติแล้วได้สี่พันล้าน นะยื่นบัญชีทรัพย์สินแล้วพ่อรวยสี่พันล้านเป็นทหารยังไงได้สี่พันล้าน มันก็ต้องปฏิวัติฮะ แล้วยุคที่ผ่านมาผมเพิ่งรู้เหมือนกัน การปฏิวัติเนี่ยเขาดูอะไรเป็นหลักหนึ่งรัฐบาลงวดไหม ถ้างวดมีประเด็นปั่นต่างๆเนี่ยแล้วงวดงวดต่างๆเนี่ยยึดอำนาจได้ แต่รัฐบาลนี้มันไม่มีตัวไหนปั่น แล้วมันไปติดเบ็ด โยนโยนคันเบ็ดไปสิบคันเนี่ยก็คือปั่นไปสิบเรื่องเนี่ยปั่นดิจิตอลวอลเล็ตปั่นแลนด์บริดจ์ปั่นเรื่องข้าวปั่นรัฐรัฐมนตรีถุงขนมคุณพิชิตล่าสุดเนี่ยสี่สิบสวเนี่ยปั่นเรื่องคุณทักษิณ ปั่นโยนไปเบ็ดไปสิบคันเนี่ย โยนเหยื่อไปเนี่ยมันต้องติดปลามาสักตัวหนึ่งนี่แหละคือคำคำความคาดหวังของเขาแต่การปฏิวัติแต่ละครั้งต้องเข้าใจนะ ปฏิวัติแต่ละครั้งเนี่ย เขา เช็คเงินคงคลังผมก็เพิ่งรู้ เช็คเงินคงคลังฮะ ใครปฏิวัติเสร็จปั๊บเนี่ยมันมีการอันนี้ ในทางลับผมไม่รู้พูดได้ไม่ได้แต่ผมต้องพูด ในทางลับเนี่ย จะไปวัดทั้งทีเนี่ยเขาเช็คเงินคงคลังนะเหลือเท่าไหร่ เนี่ยเงินหรือเงินคงคลังเนี่ย ขนกันเป็นเงินสดเป็นผ่านรถ ยี เอ็ม ซี เลย นะ เขาเป็นเรื่องเล่ากันเลยคนที่ปฏิวัติในช่วงยุคก่อนๆเนี่ย นะปฏิวัติเสร็จปุ๊บ คนออกจากบ้านไม่ได้นี่ นะฮะเอารถ ยี เอ็ม ซี เนี่ยขนเงินคงคลังเนี่ยเข้า นะเข้าเซฟเฮาส์เนี่ยก็ไม่รู้กันเท่าไหร่แล้วเอาเงินที่ได้จากการขนเงินคงคลังเนี่ย เอาไปแจกจ่ายขุนทหารในพลในพันผบหน่วย เขาถึงปฏิวัติสำเร็จไงฮะเพราะมีเงินขับเคลื่อนแต่ตอนนี้เช็คแล้วเงินคงคลังไม่มี เพราะฉะนั้นปลอดภัยฮะตอนนี้ผมดูประเทศไทยเนี่ยปลอดภัยที่สุดเพราะเศรษฐามาเนี่ยเงินคงคลังเกลี้ยงเลย ลุงตู่ใช้หมด ลุงตู่ใช้เงินคงคลังเกลี้ยงเพราะฉะนั้น มันถึงไม่กล้าปฏิวัติเพราะปฏิวัติไปแล้วมันไม่ได้อะไร ก็ได้แค่เปลี่ยนรัฐบาล มันไม่ได้ติดปลายนวม มันไม่ได้ติดปลายนวมซึ่งทุนเหล่านี้พยายามปั่น ทุนสีเทาทุนสีดำสวทรงเอลูกเขย มินออนไลน์เนี่ย พยายามจะนะปั่นผ่านทุกกระบวนการทุกช่องทางเพื่อจะทำลายล้างรัฐบาลและช่องทางที่จะต้องทำลายล่าสุดก็คือผ่านสี่สิบสว เพราะอะไร ในต่างประเทศเนี่ยถ้ามีการใช้ดิจิทัล นะเป็นรัฐบาลดิจิทัลเนี่ยมันตรวจสอบได้แม้กระทั่งไอ้รถ food truck เนี่ย ไอ้รถขายอาหารที่เปิดด้านข้างเนี่ยขาย ผัด มีขายก๋วยเตี๋ยวขายไก่ทอดขายกาแฟขายอะไรพวกนี้รถ food truck ต่างประเทศมันยังเก็บภาษีได้เลย เพราะอะไรใช้ระบบดิจิตอล ใช้ระบบดิจิตอลเข้าไปจับเพราะฉะนั้น ใครที่ขึ้นทะเบียนไว้ ซึ่งเขาจับขึ้นทะเบียนหมดอ่ะใครที่ค้าขายแล้วขึ้นทะเบียนไว้เนี่ย นะ เขาก็ นะ ระบบภาษีระบบดิจิตอลมันเข้าไปตรวจสอบหมดคุณเคยเสียภาษีคุณเคยยื่นภาษีมันจะจับไปหมดเลยคุณเคยจ่ายสมมุติว่าน้ำมันนะฮะ คุณทำน้ำมันเนี่ยมันก็ต้องเสียภาษีแวต วันหนึ่งรถคุณเนี่ยออกต่างประเทศลุยลุยลุยแล้วคุณไม่จ่ายภาษีเลยไม่ มาเคลมแวตด้วย เออมันก็จะเป็นข้อขัดแย้งกันไอ้ตัวเนี้ยดิจิตอลเนี่ย เขาไม่ให้เกิดมันถึงเกิดไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการบล็อกไม่ให้ดิจิตอลวอลเล็ตเกิดได้เพราะถ้าเกิดได้ธุรกิจสีเทามันไปต่อไปไม่เป็นนะ ไปไม่เป็นเพราะ ทุนสีเทาเนี่ยมันใช้เงิน นะเงินสดเป็นหลัก ใช้เงินสดเป็นหลักเพราะฉะนั้นนะเงินดิจิตอลเนี่ยเอ่อเรื่องราวเนี่ย มันจะทำให้ นะเกิดการจัดการปัญหา ในในทางบัญชีได้เบ็ดเสร็จ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าว่า เอ่อห้าข้อเด่นนะครับ นะห้าข้อเด่น ของแต่ละฝ่ายนะครับเป็นยังไงบ้าง ห้าข้อเด่นแต่ละฝ่ายเนี่ย ต้องบอกว่าเอ่อ ปั๊บ เขาบอกว่ามาดู นะครับห้าข้อเด่นของฝั่งสี่สิบสว ทำไมสี่สิบสวยกเหตุขึ้นมาห้าข้อนะฮะ ที่เขาคิดว่าจะพิชิตนะ พิชิตคุณพิชิตได้เนี่ยเอาพิชิตคุณพิชิตเนี่ย นะ เอ่อเขายกมาห้าข้อความโดดเด่นของสี่สิบสวข้อที่หนึ่ง การอ้างอิงรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง ประเด็นสมาชิกภาพหากศาลมองว่า คำร้องมีมูล ต้องสั่งไปหยุดปฏิบัติหน้าที่ สอง ต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้เป็นบรรทัดฐานว่า คำสั่งกับคำพิพากษาให้จำคุกแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญจริงหรือ ข้อที่สามจุดเด่นของสี่สิบสวคือความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์พูดถึงคุณพิชิตนะ อ้างอิงเหตุผลของศาลที่ ในคดีละเมิดอำนาจศาลเรื่องถุงขนม สองล้านมีพฤติกรรม พฤติการในเรื่องนี้เอาไว้ ข้อที่สี่หลังจากเกิดเหตุกรณีถุงขนมสองล้านคุณพิชิตเคยถูกสภาทนายความลบชื่อออกทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพทนายความ ถือเป็นหลักฐานสำคัญว่าอาจขาดคุณสมบัติหรือไม่ เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเรื่องเป็นที่ประจักษ์และข้อสุดท้าย ที่เด็ดของ สี่สิบสวที่เขาหยิบยก เพื่อจะให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ย ก็คือรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ ไม่มีอายุความ ในเรื่องจริยธรรมเรื่องอะไรพวกนี้ไม่มีอายุความ แล้ว นะนี่คือห้าข้อที่ฝั่งสี่สิบสวเขาเอามาคิดว่าจะเด็ดคุณพิชิตแล้วสะเทือนไปถึงคุณเศรษฐาเพื่อจะเปลี่ยนขั้วแล้วดัน รวมไทยสร้างชาติมาเป็นพรรคแกนนำดันคุณพีรพันธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีตามเงื่อนไขบิ๊กดีลซึ่งบิ๊กดีลอย่างที่เราเล่าหลายครั้งแล้ว ว่าข้อตกลงมันถูกเปลี่ยนเพราะคุณ นะ ลุงตู่เขาไม่ได้อยู่ที่เดิมเพราะเขาจะกลับมาเป็นนายกเป็นไปไม่ได้ ว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้น ส่วนของของคุณพิชิตฝ้าคุณพิชิตเนี่ย ก็มีห้าข้อต่อสู้ใหญ่ นะห้าข้อต่อสู้ใหญ่ก็เป็นเรื่องสำคัญผมถึงบอกนะ เรื่องเหตุผลเนี่ย หนึ่งคุณพิชิตบอกว่าคำสั่งการหยุดปฏิบัติหน้าที่ เป็นดุลพินิจของศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่การหยุดโดยอัตโนมัติเพราะการรับจดหมายจากสี่สิบสวเป็นการรับทางธุรการต้องมีมติออกมา สอง คุณสมบัติความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่มีประเด็นเพราะคดีหลักกรณีถุงขนมสองล้านคือคดีติดสินบนเจ้าพนักงานอัยการมีความเห็นเด็ดขาดคือสั่งไม่ฟ้อง ข้อที่สามคุณสมบัติมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยนับตั้งแต่วันรับตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยส่วนนักการเมืองบางคนที่โดนเพราะการกระทำในอดีต เป็นเพราะปัจจุบันยังไม่แก้ไข ก็คือถ้ามีความผิดทำซ้ำๆๆๆแล้วเจอคดีนี้อีกเนี่ย นะเขาก็ยอมรับแต่ตัวเขาเองคุณพิชิตบอกว่า ก็มันผิดครั้งเดียว แล้วก็ไม่มีความผิด เพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็ถือว่าอันนี้ถือว่าเป็นการบรรเทาความผิดอยู่แล้วนะเพราะว่าพ้นโทษมาเกินสิบปี ข้อที่สี่ฮะคุณพิชิตบอกว่าคุณสมบัติข้ออื่นๆเป็นไปตามกฤษฎีกาตีความ กฤษฎีกาตีความขาดแล้วฮะ นะตีความขาดว่ายังไงก็ตั้งได้ นะดูมุมดูประตูไหนได้หมดแต่ก็ข้องใจว่าทำไมสี่สิบสวยกเรื่องนี้มาและข้อสุดท้ายสำคัญนะ กฎหมายเรื่องนี้เนี่ยเรื่องจริยธรรมเนี่ย นะเป็นกฎหมายกำหนดให้อำนาจปปช.แต่สี่สิบสวเนี่ย เอา เรื่องนี้ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งมันไม่ตรง ถ้าจะเล่นเรื่องจริยธรรม ต้องไปยื่นปปช.นี่คือข้อต่อสู้ของคุณพิชิต นะที่ต้องการนำเสนอหักล้างเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย นะผมบอกว่าคุณพิชิตเองเนี่ย ต้องขอบคุณใครรู้ป่ะฮะ คุณพิชิตเองต้องขอบคุณ น้องบุ้งเป็นกรณีพิเศษ เพราะกรณีน้องบุ้งเสียชีวิต เป็นข่าวดังมาก น้องบุ้งเสียชีวิตเนี่ยเป็นข่าวดังมาก นะฮะตีข่าวกันทุกวันเสียชีวิตเพราะใส่ นะท่อ หายใจไปในท่ออาหาร นะฮะน้องบุ้งไม่ได้นะทีมน้องบุ้งและเพื่อนๆทนายไม่ได้เอกสารหลักฐานมาจากกรมราชทัณฑ์ นะฮะเรื่องของน้องบุ้งอย่างนู้นบุ้งอย่างนี้ กลายเป็นเรื่องที่บุ้งเนี่ย มากลบข่าว สี่สิบสวคุณพิชิตเองต้องขอบคุณ น้องบุ้งอะไม่งั้นเรื่องของยี่สิบสามเรื่อง ยี่สิบสามพฤษภาเนี่ย วันที่จะเขาจัดการคุณพิชิตเนี่ย มันจะมีน้ำหนักมากเพราะเขาจะปั่นทุกวันปรากฏว่าข่าวบุ้งเนี่ยที่เสียชีวิตนะครับมากลบข่าวของสี่สิบสวเสียสนิทเลย ทำให้โอกาสจุดเนี่ยอาจจะจุดไม่ติด แต่ว่าอย่างห้าสิบ ห้าสิบนะผมไม่ฟันธงว่าได้หรือไม่ได้แต่ดูในทางปฏิบัติเนี่ย นะมันไม่น่าจะเข้าข่ายเพราะว่าการยื่นของสี่สิบสวมันพ้นวาระ นะฮะซึ่งอาจารย์วันชัยชี้ชัดเลย เมื่อพ้นวาระที่เป็นสวอยู่ในอำนาจแล้วเนี่ย คือคุณไม่ควรไปยื่น ไม่ควรไปสร้างปัญหาให้กับการบริหารจัดการประเทศ นี่เป็นเรื่องของสวสายเดียวกันเลยนะสวสายเดียวกันน่ะสายลุงตู่สายพลเอกประยุทธ์ยังขัดแย้งกันเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย การปิดปิดบังบังให้ให้รู้ชื่อว่าสี่สิบสวมีใครบ้างเนี่ย เป็นเรื่องที่สังคมแคลงใจว่าเฮ้ยคุณไม่มีใครมายื่นไม่มีรายชื่อบอกเลยเหรอทำไมเงียบกริบขนาดนี้คุณจะอุบอิบกับศาลรัฐธรรมนูญหรืออย่างไร ยี่สิบสามนี้ก็คงรู้ผลแต่ที่สำคัญคือว่าคุณพิชิตสู้ข้อที่ห้าเนี่ย เป็นเรื่องที่แปลกฮะ อันนี้สู้บอกว่าสี่สิบสวเนี่ยไปยื่นผิดหน่วยงาน สี่สิบสวต้องไปยื่นปปช.
นะฮะเพราะเป็นเรื่องมาตรฐานจริยธรรมนะฮะไม่ใช่ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงโอ้เรื่องนี้ทีเด็ดฮะ แล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปว่านะหลังจากที่ปั่นทุกเรื่องทุกเรื่องแล้วมันไม่เข้าล็อกแล้วนะ มีเรื่องเนี้ยอย่างที่ผมบอกอะเบ็ดโยนไปนะสิบเหยื่อนะเบ็ดสิบคันเนี่ย มันต้องติดสักคันกลายเป็นว่าเรื่องเนี้ยติด เรื่องสี่สิบสวติดแต่โชคดีที่คุณพิชิตมีข่าว การเสียชีวิตของน้องบุ้งเนี่ยมากลบข่าวตรงนี้ก็เลยทำให้นะเรื่องนี้จากเรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องเล็ก และผมมองว่าสุดท้ายมันจะจุดติดหรือไม่เนี่ยมันอยู่แค่เวลาสองวันแต่ผมฟันธงว่า ถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องนี้ไปเนี่ยเผลอๆ ไปทำเกินอำนาจ ขอบเขตอำนาจตัวเองหรือเปล่า จะให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความด้านจริยธรรมแต่ให้ไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ไปยื่นปปชที่เขาดูเรื่อง จริยธรรมโดยตรงสังเกตไหมฮะเรื่องสี่สิบสี่สส พรรคก้าวไกล นะที่เขาไปยื่นเนี่ย นะไปยื่นจริยธรรมเนี่ยสี่สิบสี่คนเนี่ยเขาไปยื่นที่ปปช แล้วก็ปปช เรียกพยานมาแล้วเรียกคุณคารมพลพรกลาง ที่เป็นอดีตสสพรรคอนาคตใหม่ไปนะไปให้การเป็นพยาน นะอันนี้ถ้าเป็นเรื่องจริยธรรมสสเป็นเรื่องจริยธรรมนักการเมืองเขาต้องไปปปช อันนี้เป็นเรื่องข้อต่อสู้ที่วันนี้เรามองว่า มันน่าหวาดเสียววันที่ยี่สิบสามนี้แต่น่าหวาดเสียวยังไงผมก็มองสุดท้ายมันจุดไม่ติดฮะเพราะว่ารัฐบาลนี้มันต้องเดินต่อถ้าเดินต่อไม่ได้แล้วมาติดเดดล็อกอย่างนี้เนี่ยผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่นะคนไทย อยู่กันลำบากฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นำเสนอในวันนี้วันนี้เขามีการรวมตัวของทุนดำทุนเทาทั้งหลายไปร่วมกับคนอยู่นอกประเทศ นะฮะนะเป็นคนนอกประเทศเป็นคนต่างชาติเพื่อจะมาล้มรัฐบาลไทย นะรัฐบาลที่มาถูกต้องตามกฎหมายหวังว่าจะเปลี่ยนขั้วย้ายข้างเพื่อไม่ให้ไอ้แอปซูเปอร์แอปดิจิตอลวอลเล็ตมันเกิดขึ้นได้แค่นั้นเอง ด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่แต่เขาปล่อยรัฐบาลนี้อยู่ครบสี่ปีไม่ได้ นะฮะต้องเอาลงก่อนสองปีนี้ไม่งั้น นะถ้าลงก่อนที่เงินจะแจกยิ่งดี เพราะว่าถ้ายึดอำนาจได้เขาทำไปแล้วฮะแต่วันนี้ยึดอำนาจไม่ได้ก็ต้องใช้เรื่องของตุลาการภิวัตน์ มาไล่บี้อย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงบอกว่า ว่าถ้าการต่อสู้อย่างเงี้ย แล้วศาลรัฐธรรมนูญรับไว้เนี่ย ผมว่าเดี๋ยวยุ่งฮะ รับในทางธุรการรับได้ฮะแต่รับวินิจฉัยหรือไม่เดี๋ยวยี่สิบสามมาติดตามชมกัน วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอขอบคุณทุกท่านที่แชร์ฮะครับมันจะหาเรื่องอื่นมาเนี่ยแล้วคุณไลบอกว่าเดี๋ยวมันจะหาเรื่องอีกมันหาแน่ฮะ มันหยอดแน่แต่ว่า ขนาดสวพ้นวาระมันยังมีฤทธิ์อ่ะ ยังมีฤทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องหาเรื่องมาปั่นผมต้องบอกสิบเรื่องเดี๋ยวมันต้องติดไอ้เรื่องสี่สิบสวเนี่ย เป็นเรื่องที่โอ้โหเป็นเรื่องที่เกินความคาดหมาย กับเป็นเรื่องที่ทำให้รัฐบาลหนักใจที่สุดแต่ผมก็เชื่อว่าถ้ารัฐบาลที่ดีไม่มีการคอร์รัปชันไม่มีการโกงกินก็ขอให้อยู่ตลอดรอดฝั่งวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกการติดตามชมขอบคุณ ทุกการแชร์ด้วยนะขอบ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งนะเพื่อติดตามชมจะได้แจ้งเตือนกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ